ASEAN Inside.
กลับมาพบกันอีกแล้วกับ ASEAN Insight วันนี้เรามีเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนมาฝากกันเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับประเทศลาวกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้มีอีกเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งกายของประเทศลาวมาฝากกันบ้างค่ะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าผ้าซิ่นถือเป็นผ้าประจำชาติของลาวเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงลาวนุ่งซิ่นกันมาตั้งแต่เด็กทุกคนเลยล่ะค่ะ ซึ่งผ้าซิ่นของลาวก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือ หัวซิ่น ตัวซิ่นและตีนซิ่นค่ะ ตรงหัวซิ่นเนี่ยจะไม่นิยมทอเป็นลวดลายนะคะ ส่วนตัวซิ่นก็อาจจะมีลวดลายหรือไม่มีก็ได้ แต่จะไม่ใช่ลวดลายเด่น และต้องมีสีที่กลมกลืนด้วยนะคะ แต่ลวดลายที่โดดเด่นต่างๆ จะอยู่ตรงตีนซิ่นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญการนุ่งซิ่นของผู้หญิงลาวจะใช้ก็ต่อเมื่อไปโรงเรียน ไปทำงาน ไปติดต่อราชการ หรือแม้แต่งานเลี้ยงงานบุญต่างๆ ครั้งต่อไป ASEAN Insight จะมีเกร็ดความรู้ดีๆของประเทศไหนมาแนะนำกันอีก ติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ASEAN Inside.